Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean then. Turn around and turn around and.
เอช อาร์ วี อี เอช อี วี อาร์ เอส สีเทา Metal Alloy มาดูข้างหลังกัน ตัวนี้ก็เป็น kick sensor เปิดฝาท้ายข้างหลังนะครับ พับเบาะขนของได้ แล้วก็ปิดลงแบบออโต้นะครับผม ติดเซ็นเซอร์สองจุดให้เรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ก็ปูผ้ายางให้เรียบร้อย มาดูด้านหน้ากันครับ ผมก็แถมไฟส่องสว่างพื้นให้เป็นคู่หน้าไปเลยครับ ดูซันรูฟ อ่า ตัวนี้เป็นตัวท็อปมีซันรูฟนะครับ แล้วก็แผงแอร์ตรงนี้มาดูแล้วก็แผงคอนโซลทางหน้ารถนะ สามารถเปิดปิดแยกซ้ายขวาได้นะครับผม ขอบคุณคุณทิติพรมาก รับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ลูกค้าถูกใจมาก ขอบคุณครับ ยินดีกับรถคันใหม่ด้วยครับ ออกรถออกตัวแล้ว